นะครับมาอยู่กับเกม Roblox นะครับ นี่เลย เล่นหมวด อันนี้นะครับ มันคือโฟคิงนะครับ นี่เลย แบบโฟคิงนะครับ อันนี้มาเล่นเป็นอินนะครับ นี่เลย ตรงนี้ก็จะมีขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ นี่นะครับ โอ้ นี่เลยนะครับแบบนี้ก็ ให้กดตัว E นะครับถ้าเล่นในคอมมาครับ นี่นะครับให้กดตัว E นี่เลย เราต้องเดินกลับบ้านนะครับ ดูที่สีนั้นๆพี่ต้องเดินกลับบ้านอะนะครับแล้วผมตัดไปตอนถึงเลยนะครับ เฮ้ยทุกคนเราเจอโรงเรียนชื่น บะชาชื่นนะครับ แต่ว่าไม่เจอคนเลยอะแล้ว น่ะมีแค่ผมคนเดียวน่ะ ในแน่มีแค่ผมคนเดียวเดี๋ยวว่าไปเล่น หมวดอื่นดีกว่าเนาะ ไปเล่นหมวดอื่นเนาะ เอาหมวดอะไรดีเพื่อนๆ เอาแบบนี้ได้ไหม แบบนี้นะครับ นี่นะครับ4คิงนะครับเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเคยเล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าเกมเลยนะครับ มาแล้วครับ มาโหมดใหม่แล้วครับโหมดนั้นไม่สนุกเลย โรงเรียนไหนอีนะครับ ผมเอาเป็นโรงเรียนอินเลยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มีคนเล่นนะครับเพราะว่าช่วงนี้ วันนี้เขาไปโรงเรียนนะครับโรงเรียนผมหยุดโรงเรียนผมอยู่โรงเรียนบ้านคำสร้อยนะครับ ก็จะมีพวกพี่ๆบ้างนะครับ ที่มาเล่นนี้ตอนนี้ผมอยู่ป.2 นะครับ อายุ8นะครับ งั้นเปิดยังไงน่ะ ผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดนะ โอเค ได้แล้ว อาชมผมไหนดีครับ เอานี้เนาะ ทางผมปอกปีนะ สูบบุหรี่ด้วย นี่นะครับไปเลย ต้องรบกวนเสียงเพลงด้วยนะครับพ่อผม เปิดเพลงนะครับ นี่เลย นะครับผมไปโรงเรียน กนกก่อน เราต้องไปโรงเรียนกนก เอ๊ะ โอ้ย โถ เอาบิ๊กไบค์แล้วกัน ไป ถึงโรงเรียนเมือง เฮ้ยยังไง เอ๊ะโรงเรียนอะไรอ่ะ เฮ้ยโรงเรียนอะไรอ่ะเอาละเฮ้ย โรงเรียนอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมรถผมไปไม่ได้อ่ะ พี่ๆน้องๆช่วยเม้นด้วยนะครับทำไมรถมันไปไม่ได้อะ ไปเข้าเมืองหรือว่าเราจะไปหาไอ้นั่นก่อนดี ไปหาไอ้นั่นก่อนไหมครับ ไปตีกับมันเฮ้ยเราต้องไปซื้อดาบก่อนเลย ไปจอดรถจอดรถ เราไปร้านเหล้ากันเลย เฮ้ยปืนปากกาเหรอ มีเงินกี่บาทอะ เอ้ยเรามีเงินตอนนี้ 6,078ทำไมมันเพิ่มมาเรื่อยๆอะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับที่มือผมไปถูกกล้อง เอาไปร้านเหล้าเลยนะครับ เฮ้ยกระโดดขึ้นไม่ได้ นี่นะครับ ร้านอาแจ็คนะครับ นี่ถ้ามีเพื่อนก็จะฟินกว่านี้ อันนี้เพื่อนไปโรงเรียนกันหมดแล้ว ไอ้ต้าก็ไปนะ เฮ้ยไอ้เพื่อนเราไม่ได้ไปดิไม่รู้มันว่างไหม จะชวนมันเล่นซะหน่อย ไปหาร้าน เขียวกันนะครับกับดาบไปไหนอ่ะ เอา ไม่เป็นไรอ่ะ เอาเป็นอันนี้เหมือนเดิมนะ โคตรแจ๋วเลยรถคันนี้ แหม
รถใหม่มีแน่
เอาถอยก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ โอ้โห
ขนาดถุงเพาะชำต้นกล้ายางนา
รถผิดเอารถผิดอ่ะ เฮ้ย รถคันนี้นะผมชอบอ่ะผมชอบสุดก็คือรถคันนี้ โอ้ผมต้องเดินไปแล้วหรอเนี่ย เดี๋ยวตัดไปร้านก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ อุปกรณ์การเกษตรก็เป็นเคียวนะครับ นี่เลย เป็นเคียว ซื้อมา1อันนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อดาบด้วย นี่นะครับเสีย เจ็ดขายดาบ เอาเงินไม่พอ 4,000 เลยเหรอ เฮ้ย เสียงรถใครอ่ะ เดี๋ยวเอารถก่อนนะทุกคน เอาไปรถ อันนี้แหละ เดี๋ยวเบิ้ลใส่มันก่อน ต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้มันยาวนิดนึงนะเดี๋ยวก็อีกไม่กี่ แป๊บนึงก็จะปิดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูให้ได้ก่อน ว่าไอ้นั่นมันคือใครอะ ถ้าได้ผมก็จะปิดคลิปเลยนะครับ ทุกคนช่วยดูนานนะครับแล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับ ไปกันเลยนะครับ ยังไงรถไอ้นั่นหรือเปล่า ทุกคนน่ะรถไอ้นั่นหรือเปล่า เฮ้ยรถไอ้นี่เฮ้ย
ของที่มีประโยชน์กับร่างกาย ก็ลองแวะมาชิมกันก่อนนะครับ อากาศร้อนๆนะครับ หรือว่าอากาศไม่ร้อนก็ กินกันได้นะครับ บางคนบอกว่าอากาศเย็นกินได้ไหมอากาศเย็นๆก็กินได้นะครับ คือเฉาก๊วยเนี่ยกินแล้วแก้ร้อนในได้นะครับ
ชาวกล้วยชากังราว
คือคน
ลงข้อมันไกลหน่อย
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ
อะไรอะ
ชากังราวของเรานะครับ
ลง
แม่พี่น้องอีกแล้วครับ
อะไรวะ
ร้อนอย่างนี้นะ
มันแกล้งเราหรือเปล่าล่ะ
ผ่านไปผ่านมานะครับ ลองมาแวะชิมเฉาก๊วยแท้ๆกันก่อน
ไม่ต้องสนใจมันหรอก
ของเรานะครับ เป็นที่รู้จักไปทั่วนะครับ
โอ้ยก็ชื้นแล้วไงครับ
เฉาก๊วย
ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าหาคนไม่เจอนะครับสำหรับวันนี้ก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ